ปี๊ดมากไฮโซน้ำหวานโดนเอารูปตอนท้องไปแอบอ้างหากิน งานเข้าชุดใหญ่ไฮโซน้ำหวานพัสวีโพสต์ไอจีส่วนตัวเดือดจัดถูกนำรูปภาพช่วงที่เธอตั้งท้องไปโพสต์ขายสติกเกอร์ติดท้องคนท้องแต่ความเป็นจริงคือเป็นการวาดขึ้นด้วยเครื่องสำอางไม่ใช่สติกเกอร์หวั่นเกิดอันตรายกับคนท้องเตือนอย่าหลงเชื่อ ซึ่งทางด้านสาวน้ำหวานได้ออกมาโพสต์รูปที่นำไปถูกใช้ในการโฆษณาพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า น้ำหวานได้มอบอำนาจให้ทนายดำเนินการทางกฎหมายแล้วนะคะเอารูปไปหลอกลวงเพราะภาพที่เห็นเกิดจากการวาดขึ้นด้วยเครื่องสำอางและปลอดภัยอย่างมากไม่ใช่สติกเกอร์ตามข้อมูลที่เอาไปลงขายและสินค้านี้ไม่ใช่ของน้ำหวานการเอารูปไปใช้หลอกลวงแบบนี้ทำให้คนได้รับความเสียหายเยอะนะคะรวมทั้งตัวน้ำหวานด้วยดังนั้นน้ำหวานจึงมอบอำนาจให้ทางทนายดำเนินการทางกฎหมายต่อไปค่ะ นอกจากนี้เจ้าตัวยังเปิดเผยว่า คือวันๆมีแต่คนโทรมาขอซื้อกับน้ำหวานและน้ำหวานไม่รู้ถึงความปลอดภัยในตัวสินค้าที่เอาไปแอบอ้างด้วยเพราะคนเข้าใจผิดคิดว่าน้ำหวานใช้ก็แปลว่าปลอดภัยน้ำหวานศึกษามาแล้วแน่ๆซึ่งจริงความจริงไม่เกี่ยวกับน้ำหวานเลยเรียกว่างานนี้ปี๊ดหนักเลยทีเดียวค่ะคงไม่จบลงง่ายๆต้องมาคอยติดตามกันอีกทีว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร